หัวนี้ไม่ใช่ทำอะไรไม่รู้ด้วยซ้
น่าจะหวีใดหรือเปล่า
หวีใดเหรอให้แบบตรงอย่างเงี้ยเหรอ
ำใครรู้บ้างคะ
บอกมาลังมากจริง ใครรู้บ้างว่าหัวเอ่มที่เหมือนหน้ากากใส่ พิษกันพิษเข้ามันทำอะไร
ก็ลองเลยสิคะ
พิมพ์หน่อย
ไหนลองสิ
ต่อหวี หวี dry เหมือนที่ร้าน dry ให้เลยอ๋อมันเป็นแบบก็คือจุ้มไปที่หัวแล้วก็คือรูดได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ทำไมไม่ติดอ่ะ เจ๊ง ของปลอม
เฮ้ย ของปลอมหรือเปล่า ของปลอมหรือเปล่าไดซันปลอมหรือเปล่า Are you going outside Thailand?
เออ
Yes, I'm going to Japan for traveling with my family. เออเลิศนะ
อุ้ยตรงเลยอ่ะ
ซึ่งไม่ถนัดเลยค่ะจบ เออก็ตรงอยู่ ตรงอยู่ไหมอะ
อืมมันตรงขึ้น
ตรงขึ้นนะมันก็ตรงขึ้นนะ เอ้
เห็นไหม
ย
เหลือจะเชื่อ
สรุปกลับไปที่หวีโลค่ะกลับไปที่หวีโลที่ถนัดเหมือนเดิมค่ะที่ใช้เครื่อง
พอละ
หนีบผมค่ะ จบ
จบ
ใช้ได้แค่ dry ค่ะอีกหัวหนึ่งอาจจะไม่ถนัดค่ะ Have fun and experience with your family. Thank you. ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วแต่ว่าไม่แข่ง
ดีใจอ่ะ ดีใจที่ยอมใช้ตังค์ในสิ่งที่ควรใช้อ่ะ
มันคุ้มค่า
ทุกคนจะเห็นว่าฉันได้ผมทุกวันจริงๆ เห็นปะ ฉันสระผมทุกวันแล้วผมหนามาก
ถูก ไดซันควรเป็นสปอนเซอร์ให้แก้มบุ๋ม Channel ด้วยซ้ำนี่
เออ
แล้วพูดให้ใครฟังวะ แต่จริง
ซึ่งไม่มีใครฟังเราด้วยซ้ำ
เออไม่มีใครฟังเราด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วไดซันควรเป็นสปอนเซอร์เข้าใจปะ ควรเป็นนะควรเข้านะ เพราะว่าพี่แก้มเป่าผมทุกวันจริงๆนะคะทุกคนทุกคนทราบแฟนคลับเขาบอทราบว่าเขาเป่าผมทุกวันเขาสระผมทุกวัน
ถ้าวันไหนไม่เห็นใดผมนั่นคือ
แสดงว่าวันนั้นไม่ใช่ฉันละ
เออ
จริง เรื่องนี้สีผมแม่ก็เฟดเร็วเร็วเกิน
บีมจะไลฟ์ป่ะตอนไปนู่นอ่ะ
ไลฟ์ก็อาจจะ ไลฟ์คือคือถ้าไลฟ์เวลาไทยแลนด์นะหนูก็คงนอนตีสี่ ก็อาจจะไลฟ์แบบสองทุ่มที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือหกโมงเย็นมาเราอุ้ยตายห่า ตายอุ้ยตายอุ้ยตายพูดไม่ออกอุ้ยตายอุ้ยตายละ
ได้
ทุกคนก็น่าจะกำลังทำ
ไปได้หรือยังนะ
ไม่ให้ไป ให้บีไปก่อนเซ
เออเออให้บีมขึ้นเครื่องก่อนก็ได้
ก่อน เออ มันไม่นานขนาดนั้นปะ
ไม่นานหนูขึ้นเครื่อง
เออ
เดี๋ยวสักห้าห้าทุ่มสิบไงเดี๋ยวหนูไปห้าทุ่มสิบละกันเดี๋ยวหนูไป
เออ งั้นหนูก็ออกตรงนี้เลย
เออ อีกแป๊บนึงคือหนู ต้องรอเขาเรียกไงก็น่าจะเขาน่าจะเรียกแบบห้าทุ่มยี่สิบอะไรเงี้ยห้าทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวห้องน้ำไดเอยแต่ว่าตอนนี้คือเหงาสะบัดเหงามากเหงาเกิน คือดี น้องเฟิร์น
สรุปฉันจะกินไฟเบอร์ดีปะกินดีกว่า
กิน
ครึ่ง
เพื่อความผอม
พี่บุ๋มกินเลยเราต้องกิน
หนึ่ง พี่บุ๋ม
เราต้องกินค่ะ
ครึ่งจาน
เพื่อให้ระบบ ย่อยอาหารของเรามันดีระบบ
นี่เราพูดไปเรื่อยปะเนี่ย
กรอง อ๋อจริงๆ จริงๆเราก็ต้องกินให้มันแบบไอ้นี่สิไม่ปกติพี่บุ๋มกินบ่อยปะ
ฮะ
ปกติกินไฟเบอร์บ่อยปะ
ก็ช่วงนี้บ่อย
โอเค อาจจะกินให้มันสักพักหนึ่งแล้วหนูว่าลองใช้วิธีธรรมชาติดู
ใช่แต่ว่าฉันรู้สึกว่าพอฉันกินแล้วมันผอมลงฉันก็เลยเออกินก็ได้
นี่แหละตอนอือตอนปวดอือตอนขึ้นเครื่องแน่
ปวดอืดตอนแรงนะทำไมเป็นคนแรงอ่ะ
มันก็ไม่นานป่ะไปภูเก็ตอ่ะกรุงเทพภูเก็ตอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ชั่วโมงเดียวเอง
ใช่ปะไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงหนูว่าสามสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีอ่ะโดยประมาณ
แต่แต่บีมสิตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปทรมานนะนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในเครื่อง
จริง หนูเตรียมหมอนแล้วคือหนูอะกะบล็อกเลยแบบนอนทีเดียวไม่กินข้าวแบบ ใดๆก็คือนอนแล้วก็ตื่นมาก็เที่ยวเลย อาจจะอาบน้ำนิดนึงแล้วก็ไปเที่ยวต่อเลย How are you อ่ะพี่แก้วเขาถามว่า How are you คะ พี่ผมจัดเป่ายาง
ยังจ้า
เราใช้เวลากลางคืนให้เป็นประโยชน์ ตอนวันตอนกลางวันเราทำงานตอนกลางคืนเราไม่นอน
โมเดลมันไปซาฟารีเวิลด์มา
อุ้ยหนูอยากไปซาฟารีเวิลด์หนูยังไม่เคยไปเชื่อปะแล้วชีไปกับใครชีไปกับโรงเรียนเหรอคะ
ทัศนศึกษา
อืม เอ็นดูแล้วก็คือเอฟมาเลยช่
ช่
ำช่ำที่บ้านก็คือมีแต่ของโมเดลค่ะ
ำเช่น
สิ่งนี้
ข้าวโพด
ข้าวโพด เช่นไอตัวบีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีช่วงหนึ่งอะที่มันฮิตสกุชชี่ป่ะที่บุ๋มเล่นป่ะ
หรือจะเป็นกล้วย
เออจะเป็นกล้วย เอ็นดูอ่ะ แล้วมัน
กินกล้วยไหม
กินกล้วยไหม ฟังก์ชันฟังหนูอยากรู้ว่าฟังก์ชันนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
บีบเล่นเฉย
โอเค เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กอะ คิดในแง่ดีฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กจบ What that green solution waste maybe
ではタイアイラシア X 便からのお知らせです。
very exalted I bet yes สวยจังค่ะขอบคุณค่ะ
成田行き の エックスジェイろっぴゃく便はセルフチェックイン搭乗
ๆสายการบินอะไรเนี่ย
チェックインカウンターの書類を確認しませんでした。
มินน่าจะยังไม่เริ่มงานนะหนูว่า
เธอบินสายการบินอะไรเนี่ย
ゲートエスひゃくきゅうのスタッフにご連絡ください。
อะไรนะคะ
บินสายการบินอะไรอ่ะ
ありがとうございました。
บินแอร์เอเชีย X ต้องขอสปอนใครแล้วบ้างปะเผื่อหลับ
อ๋อ
ทิปควีนแก้มบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยได้ปะอุ้ย
ได้เหรอ
ได้ปะ ต้องขอใครได้บ้างอะ
Ladies and gentlemen, may I have your attention please? This announcement from Thai Air Check flight X J six zero zero bound for Bangkok.
ฉัน ขึ้นห้องด้วยความแบบพลุงพลัง
Guests with certain boarding pass and didn't verify document from check-in counter.
สุดๆหนูก็เป็นตอน หนูเข้าบ้านก็คือสองนิ้ว สองมือ
Please contact ground staff at the gate S one zero nine before boarding. Thank you.
ครั้งเดียวไม่มีจริงนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ
ไม่มีจริงค่ะสองรอบ
นี่คือประกาศจากสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
ใช่ อยากเห็นแมวพี่เหรอ
เอ็กซ์ เจ หกศูนย์ห้าที่เช็คอินด้วยตนเอง
Like broccoli juice uh, is is fiber is called fiber
และยังไม่ได้ รับการตรวจสอบจากเคาน์เตอร์เช็คอิน
she she
เพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบที่นั่ง
drank fiber
กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นนำขึ้นหมายเลข เอสหนึ่งศูนย์เก้า
นี่ อ๋อ
โอ้ย
ใส่เลย
ง่วงแล้วเหรอเป็นง่วงแล้วเหรอคุณ
อะไรอะลูก อืมเป็ดโง่เหรอคะ
เกาหลีอากาศดีมาก พรุ่งนี้จะได้ดูแล้ว
อืม
พรุ่งนี้ฝากติดตามชมนะคะนางร้ายไทยแลนด์นะคะก็ดูสนุกสนุกนะคะ